กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศนั่นเองเนาะก็ยินดีเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวศิลัดบ่าวผู้ไทยสิ่งเก่าสิ่งเคยในมื้อนี้มื้อนี้เนาะบ่าวศิลัดก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยก็คือเก่าคือแหละอ้าลมก็แรงพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะบ่าวศิลัดก็ได้มาหาอันทางอ่าสาวเนาะก็บ่แม่นว่าสาวดอกเพิ่นก็เป็นอันอ่าแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อพี่น้องก็เป็นแม่ลูกอ่อนนี่แหละ ก็บ่แม่นว่าเพิ่นน่ะได้เปิดอกเปิดใจดอกก็มีแต่ว่าเพิ่นนั้นอ่าถือพาเนาะแล้วก็มีลูกน้อย แต่ว่าอ่าทางสามีเพิ่นน่ะบ่รับมาบ่รับเลี้ยงนำเนาะว่าแล้วก็ได้ก็คือได้เลิกได้ลาได้ปะกันไปแล้วหั้นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บัดซักก็ได้มาอ่ามาถามเรื่องราวเกี่ยวกับเพิ่นนี่แหละอ่าหรือว่าเกี่ยวกับคู่รักเพิ่นหั้นแหละพี่น้องเอ้ยว่าเป็นหยังเนาะจึงว่าเลิกลากันอ่าทั้งที่แบบว่าอ่ามีลูกน้อยเนาะว่าแล้วก็ได้ทางอ่าฝ่ายชายเพิ่นเป็นจั่งใดฝ่ายหญิงเป็นจั่งใดเดี๋ยวเราก็ไป อบรมหรือว่าสอบถามเพิ่นมาพร้อมกันเลยเนาะพ่อพี่น้องก่อนอื่นก่อนสิไปก็ฝากพ่อพี่น้องเนาะอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้บาสัตนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บาสัตเนาะในคลิปต่อๆไปนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคพ่อพี่น้องเดี๋ยวบาสัตจะพาพี่น้องเนาะไปหาเพิ่นอ่าพร้อมๆกันเลยสบายด
โดย สีบายด
โดยสบายดี
ีโดย
อ่าสบายดีเนาะ
อืม
อ่าก่อนอื่นเนาะให้แนะนำตัวหน่อยเด้อว่ามีชื่อว่าจั่งใดเนาะ
โดยชื่อว่าสาวลัดดาเนาะ
อืมสาวลัด
อืมโดย
โดย
ๆ
ดา
มีอายุจักปีน้อ
24ปี
อืม 24 ปี
อืม
โดย
ปัจจุบันนี้เฮ็ดหยังอยู่เนาะ
ปัจจุบันนี้ก็ <laughs> เลี้ยงลูก
อ๋อ ก็คือมีลูกแล้วบ่
แม่น
โดย
อืมแล้วอั่น
ลูกได้จัก อั่น เดือนจักปีแล้ว
ลูกหาก็ได้สองเดือนปลายสองเดือนกับสิบเอ้ยสามสิบกว่ามื้อนี่แหละ
โอ
ก็ได้ลูกคน
เอ้ย
้โดย
เดียวบ่
แม่นบ่แม่นฮอดสามสิบซ้ำเอ้ยอันประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละ
ๆ โดย
สองเดือนหั้นนะ
อืม
ผู้หญิงผู้ชายน้อลูก
ผู้หญิง
โอ้ ได้ลูกสาวเนาะ
แม่นผู้หญิง
โดย เออ
เป็นใดคุมื้อก็ยังอั่นครอบครัวยังอยู่นำกันอยู่บ่หรือว่าแนวใด
หมอเลิกกันแล้ว
อืม
คือเลี้ยงลูกคนเดียวหั้นนะ
โอ
ก็คือเลิกนี่เลิกก่อนน่ะสิได้ลูกบ่หรือว่าแนวใด
้โดย ๆ
แม่น แต่เลิกตอนเลิกหั้นเราบ่รู้เลยว่าเราท้องหั้นเด้ก็เลยเลิก
อ๋
โอ
กันก่อน
้โดย
อ
ๆ
โดย
คือบ่รู้ตัวซ้ำว่าท้องเนาะ
แม่นบ่รู้ตัวว่าตัวเองท้องหั้นนะ
อ๋อ แล้วมารู้ประมาณจักเดือน
ห้าเดือน
ป๊าเต๊อะ
บ่
ก็คือมันตีงในท้องแล้วแม่นบ่
แม่นแม่นแม่นก็คือในติอยู่ในท้องหั้นแหละ ก็เลยรู้ว่าไปตรวจเบิ่งนำหมอเมืองก็เลยรู้ว่าท้องหั้นนะ
อื ม
โอ
อ๋อ้ แล้วทางอันพ่อเพิ่นรู้นำอยู่บ่
โดยๆ
เพิ่นรู้อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่รับหั้นนะ
อืม
อ๋อ คือสาเหตุที่เพิ่นบ่รับนี่บอกได้บ่ว่าเป็นเพราะหยัง
อันนี้ย้านบ่อยากบอกบ่อยากแบบได้หั้นนะเพราะว่าย้านมันเกี่ยวกับเพิ่นหั้นนะ
อ๋ออาโอเคนะบ่เป็นหยังเนาะ
อืมโดย ๆ ๆก็โอเคเนาะ
โดย
อา
โดย ก็คือเลิกรากันตั้งแต่อยู่ ลูกยังอยู่ในท้องอยู่เนาะ
เพิ่นนั้นคนแถวใดคนแถวบ้านนี่บ่
แม่น ทางพู้นทางท่าแขกขึ้นไปพู้น
อืมก็อยู่แถวไกลพู้นแหละเนาะ
อืมโดย
โดย
อืมโดยๆ
เป็นคนทางไกลเนาะ
แม่น
ๆปัจจุบันนี้ก็เลี้ยงลูกอ่าคนเดียว
แม่นก็เลี้ยงลูกกับพ่อกับแม่หั้นแหละ
คือพ่อกับแม่อั่นสาวลัดดาเนาะ
อืมโดย
แม่น
อ๋
ๆ อา ก็คืออยู่เรือนนี่ก็มีสาวลัดลาแล้วก็พ่อแม่เนาะ แล้วก็ลูกน้อย
แม่น แม่น
อืมโดย
เออโดย
ๆ ๆ
ๆ ได้เฮ็ดอาชีพหยังอยู่บ่
ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวหาก็แล้วหั้นนะ
โอ้โดย
ก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วคอยให้เอาแต่ลูก
อือฮึ
ๆโดย <laughs> ลูกก็ยังน้อยอยู่เนาะ คือว่าแหละ
แม่น
อา เป็นใดการเลี้ยงลูกลำพัง
โดย
ก็เมื่อยแหน่สักหน่อยหั้นนะ เพราะว่าเราเป็นแม่ใหม่เนาะเราก็ยังบ่ทันรู้หั้นนะ
อืม อ๋อก็คือเป็นแม่ใหม่ใหม่เลยเนาะ
โดย
แม่น
อืม ก็คือครั้งแรกในชีวิตเนาะ
อืม
แม่น ครั้งแรกในชีวิตเลย
ค่อยพัฒนาไป ก็คือ
โดย
อั่น ลูกนี่น่ะกินนมหยังน้อ
กินนมแม่
โอ้ โดย ๆ ก็คือกินนมแม่เองเนาะ
โดย แม่น
แล้วทางอันข้าวนี่เป็นข้าวกล่องบ่
ข้าวนี่ก็ยังบ่ทันได้ให้กินนะ ทันได้ฮอดหกเดือนหั้น้
โอ
นะ
โดย ๆๆ
ก็ยังกินกินแต่นมเพียงอย่างเดียว
ก็คือ ก็คือเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะอา บ่ทันส่ำกินข้าวกิน
แม่น
โดย
น้ำ อา ช่วงนี้ก็กินนมไปก่อนหั้นนะ
แม่น
โดย
เป็นใดเพิ่นก็แข็งแรงอยู่ล่ะวะ
แข็งแรงอยู่
อื
อืมมีชื่อแล้วบ่
ม
ชื่อมีแล้วชื่อน้องต้นข้าวหอมดอกมะลิ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ น้องต้นข้าวหอมดอกมะลิเนาะทุกคน
แม่น
ชื่อเพิ่นก็ม่วนอยู่เนาะ
ชื่อเล่นเพิ่นเด้ชื่อยาว
เอ
อั่น ชื่อชื่อจริงเพิ่นก็ชื่อน้องวรรณภา
อ โอ
อื้ ม
โดย ๆ
โดย
อืม มีทั้งชื่อเล่นชื่อจริงเนาะ แต่ก็ม่วนทั้งสองชื่อหั้นแหละทุกคนเลย
แม่น โดย
อืม ก็คือข้าวน้ำก็พออยู่พอกินอยู่บ่
ก็พออยู่พอกินอยู่น้ำข้าวน้ำค่ะ
อืม โดย ๆ ก็อั่น
โดย
ทุกมื้อนี้ก็อาชีพก็ทำไร่ทำนาเนาะ อา
แม่น อาชีพเราก็ทำไร่ทำนาแหละปัจจุบันเราเนาะเนาะ
โดย ๆ ก็คือบ่ได้ค้าบ่ได้ขายหยังเนาะ
บ่
อา ตอนนี้ก็คือเลี้ยงลูกเพียงลำพังเนาะ
แม่น
มีพ่อแม่คอยช่วยเหลือว่าซั้นซะ อา
โดย
โดย แล้วขออนุญาตถามเนาะ ทางพ่อเพิ่นน่ะได้ช่วยค่าเลี้ยงเบิ่งอยู่บ่
บ่
อืม ก็คือบ่ได้ให้อิหยังเลยบ่
อือเพิ่นบ่ได้ให้
ก็คือเพิ่นบ่รับหั้นแหล้วเนาะ
เพิ่นบ่รับเลย เพิ่นก็คือบ่รับรู้หยังเลยนะ
โด
อืม
ย ๆ ป๊า เนาะ
จั่งใดทางเอื้อยแล้วก็บ่คิดในแบบสิ อั่น หาคนใหม่เข้ามาแทนแหน่บ่
ก็ช่วงนี้ก็ยังก่อนหั้นนะ เพราะว่าลูกเรายังน้อยหั้นนะ
อ๋อ อืมแต่ถ้าสมมุติว่า
โดยๆ
อ่า ถ้าลูกใหญ่เนาะ
แม่น
ก็สิมี อ่า แบบเปิดอกเปิดใจแหน่จักหน่อยเนาะ
โดย
อ่า ก็เพียงแต่ว่าช่วงนี้ก็ขอ
อืมโดย
อ่า เลี้ยงลูกให้เพิ่นน่ะ
แม่น
ใหญ่กว่านี้สักหน่อย อ่า
แม่น
ๆโดย
โดยโดยโดย หนุ่มหนุ่มก็คือสิรอท่ามื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ย อา
แต่สำหรับว่าคันว่าอยากช่วยเหลือเนาะ ก็ อั่น สามารถช่วยได้แม่นบ่
โดย
อืม โดย ๆ ก็บ่ได้ขัดข้องเนาะ
โดย
ทางนี้ อา
เอ้า ถ้าสมมุติว่าเนาะ อ้อ ได้ออกช่องไปแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่ามี อ่า หนุ่มหนุ่มเนาะ แบบว่า สิอยากโอ้ลมกับทาง อั่น สาวลัดดานี่ ทางสาวลัดดานี่สิว่าแนวใดบ่เนาะ
อ๋อ ช่วงนี้ก็ยังงดก่อนหั้นนะ
อืมก็คืองด
งดก่อนเนาะ
อืมก็คือโจะก่อนเนาะ
แม่นโจะก่อนหั้น
อืม
อ
นะ
โดย ก็สิได้บอกเพิ่นรับรู้นำหั้นนะ
า
แบบส่วนหลาย
โดย
โดยๆ
ส่วนหลายเขาเจ้ามัก อ่า ถามหาทางติดต่อเนาะ หั้นแหละ
โดยแม่น
ก็คืองดหั้นแหละเนาะ
แม่นแม่น
อืม ก็คือเป็นแบบว่า
อืม
เออ สัมภาษณ์เรื่องแบบครอบครัวเนาะ ฐานะ
โดย
แล้วก็เลี้ยงลูกคนเดียว
โดย
อ่าเรื่องฐานะเป็นจั่งใดคุมื้อนี้ อยู่ในระดับใด
ก็ ฐานะบ่ ก็
โดย
โดย
พออยู่พอกินอยู่
อื
อื
ม
มโดย
การเลี้ยงลูกนี่มันต้องใช้รายจ่ายหลายบ่หรือว่าแนวใด
ๆ
แม่น ก็รายจ่ายหลายเนาะ จักอะไรสิ
อืม
Pampers จักอะไรสิ ถ้าว่ากินนมแม่ก็บ่ได้กินนมแม่แฮ่งหนักกว่านี้เนาะ
โดยแต่
อันนี้ยังว่าใช้แต่ Pampers ซื่อซื่อหั้นนะ
อืม โดย ๆ ก็มีค่าใช้จ่ายตรงนี้เนาะ
แม่น
เออ โดย ๆ คันว่าเพิ่น คันว่าเพิ่นฮอดประมาณหกเดือนก็อาจสิมีค่าข้าวนำเนาะ บัดนี้ข้าวกล่อง
แม่น
ค่าแพมเพิส
โดย
แล้วก็ค่าใช้จ่ายชีวิตประจำวันหั้นแหละเนาะ
แม่นแม่น
อา แม่น ๆ ก็รายจ่ายก็ค่อนข้างแบบว่าอยากสูงอยู่เนาะ
แม่น
อืม แล้ว อั่น ทุกมื้อนี้เงินคำใช้นี่เอามาทางใดเนาะ แบบทางใดช่วยเหลือ
อ๋อ ก็ยังบ่ทันมีก็มีแต่ทางเอื้อยเพิ่นผู้เดียวหั้นนะ
อ๋อ
ที่เอื้อยเพิ่นอยู่สหรัฐพู้นแหละ
เบาะ อา มีเอื้อยเพิ่นอยู่สหรัฐเบาะ
โดย แม่น
ที่คอยช่วยเหลือทางสาวลัดลา
แม่น โดย
โอ้ โดย ๆ ก็คือรู้จักกับเอื้อยเพิ่นมาโดนแล้วบ่
ก็โดนแล้วตั้งแต่ข้อยท้องพู้นแหละ
โอ้ โดย ๆ
เป็นเอื้อยแท้แท้บ่หรือว่าแนวใด
เป็นเอื้อยรักหั้นนะ
อ๋อ
เอื้อยรักอยู่ทางไอ้ยุโรปพู้นแหละ เพิ่นอยู่พู้นเดะ
โดย
โดยโดย
โดย
โดย
ก็คือช่วย อั่น ช่วยซัปพอร์ตสาวลัดลาเนาะ
แม่น แม่น
อ
ก็
ไว้ซื้ออยู่ซื้อกินหั้นแหละ
า
แล้วก็ภายในครอบครัวเราหั้นนะ
อืมเพิ่นก็คิดอิโตนหรือว่ารักแพงแบบน้องแบบนุ่งเนาะไปแบบนั้น
โดย
แม่น
เพิ่นก็ อ่า ซึ่งสาวลัดดาก็ อ่า ท้องมามีลูกมาก็ทางพ่อเพิ่นก็บ่รับเนาะ
แม่น
อ่า แล้วก็บ่เบิ่งช่วยบ่เบิ่งหยังเลยก็คือปะก็คือไปเลยเนาะเพิ่นนี่
แม่น
อืม
อืม
แต่เราก็บ่อยากพัวพันกับเพิ่นหั้นนะ
โดย
ในเมื่อเพิ่นบ่เอาแล้วหั้นนะเนาะ
โดยโดยแม่น
ๆโดย
โดย
ก็คือตัดขาดเลยเนาะ
แม่นตัดขาดเลย
อา
สู้เราเอาเวลานั้นมาเบิ่งลูกเราดีกว่าเนาะ
โดย
แม่น สู้เอาเวลาตัวนั้นมาเบิ่งดูแลลูกเราดีกว่าหั้นนะ
อืม
ๆ โดย
อืม
ก็ อั่น ขออนุญาตถามเนาะ ทางสาวลัดลาใช้ชีวิตคู่กับเพิ่นโดนบ่
โดย ก็ประมาณสี่ปีปลาย
อืม โดย ๆ สาเหตุที่เลิกรากันไปนี่เป็นญ้อนหยังเนาะ
อันนี้ก็เพิ่น อันนี้ก็บ่รู้นำเพิ่นหั้นนะ เพิ่นอยากไปเองหั้นนะ
อืม คือเพิ่นเป็นคนไปบ่
อ๋อก็
แม่นเพิ่นเป็นคนไปหั้นนะ
ก็คือบ่ได้ร้ายบ่ได้เครียดกันบ่
อืม
บ่
โอ้ โดย ๆ ก็คือเพิ่นเป็นคนที่แบบว่าก้าวขาออกจาก
แม่น
เออ โดย ๆ
ก็คือบ่มีเหตุผลหยังมาเว้ากันเลยเนาะ
จั่งใดเนาะ
แม่น
โดยเพิ่นก็บ่ได้บอกเหตุผลหยังบ่
อืม
อันที่เพิ่นออกไปนี่นะ
บ่
อ
มีแต่ว่าเพิ่นอยากไปอืยากไปไปจั่งซี้หั้นนะ
ม
ย้าน
โดยๆ
จั่งใดก็สิปะจั่งซี้หั้นนะ
โดย อา
จั่งใดกันปะแล้วเพิ่น อ่า ได้รับผิดชอบเรื่อง อั่น แบบ อ่า ใช้จ่ายแบบปรับใหม่หยังมันอยู่บ่
แม่นก็ปรับใหม่หั้นนะ
อื
ในเมื่อเพิ่นออกไปเดะ
อืม
ม
เนาะ เพิ่นเป็นคนออกไปเองเดะ
โดย
อืม เพิ่
ก็
ๆโดย
นก็ยิน อ่า เต็มใจจ่ายให้บ่
แม่นเต็มใจจ่ายให้
อืม
อืม โดย ๆ
ก็ถือว่า อ่า ยังดีอยู่เนาะว่าแล้วกันไปก็ดาย
โดย
อ่า
โดย ก็คือตอนนั้นเพิ่นก็ยังบ่ได้รู้เนาะว่าทางสาวลัดลาท้อง
แม่นยังบ่รู้
อา
แต่สาวลดาเองก็ยังบ่รู้ซ้ำนะว่าตัวเองท้องเนาะ
โดย มารู้ตอนห้าเดือนเดะ อา
แม่น
โโดย ๆ คือมันบ่รู้สึกอิหยังเลยบ่สาวลัดดา
บ่ บ่ได้รู้สึกอิหยังเลยเดะ
อื
แบบท้องเราก็บ่ได้ใหญ่ขึ้นบ่หรือว่าแนวใด
มโดยๆ
อือ ตอนห้าเดือนก็ยังแบบคือปกติเรานี่แหละห้าเดือนก็ได้
ส่ำเก่า อ๋อ
โดย แต่คิดว่าตัวเองอวบขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นก็คิดว่าตัวเองอวบนิดหนึ่งหั้นแหละ
สิว่าเนาะมันกินหลายบ่
โดยๆ
เพราะว่าแล้วติ
อา ตอนถ้าเพิ่นติงพู้นแหละเนาะอืมจั่งสิรู้สึกว่า
แม่น
อืม
ตัวเองท้อง ว่าซั้นซะทุกคนเลย
แม่น
อืม โดย ๆ อา มื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
โดย กินแล้ว
อืม ได้หยังน้อกิน
ปิ้งซี้นแห้ง
อืม โดย ๆ แล้วระหว่าง อั่น เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ เป็นแม่ลูกอ่อนยังใหม่แบบนี้นะ ต้องคลำหยังอยู่บ่ แนวอยู่แนวกิน
บ่เลย
อ๋อ
กินได้ทุกอย่างหั้นนะ
ได้ทุกอย่างเลยบ่
แม่น
อืมดีเนาะบ่คือแต่กี้เนาะ
ป๊าเต๊อ ก็คือมียากินบ่ คือแบบว่ากินได้ทุกอย่าง
ก็บ่รู้ เพราะว่าได้ทางหมอเพิ่นแนะนำมาว่าอยากหยังก็กินได้เลยหั้นนะ ก็เลยบ่ได้คลำหยั
โอ้
อืม
งเลย
โดย ๆ กินได้ทุกอย่างเลยเนาะ
โดย แม่น
อา เต๊อปกติเนาะ
แม่นเลย
แม่ลูกอ่อนแบบนี้สิคลำนู่นนี่นั่นเนาะ เผื่อ
แม่น
มัน
ว่าย้าน อั่น
ว่าง่ายง่ายก็มันทันสมัยแล้วเนาะ
โด
ว่าง่ายง่ายก็ดาย
ยๆ
อืม ก็คืออยากหยังก็กินได้เลยเนาะ
อืม
แม่น
อืม ก็ดีอยู่
เพิ่นบ่ให้คลำหยังหั้นนะ
โดย
ส่ำพ้อ อั่น ทาง อั่น แม่ลูกอ่อนเพิ่นบ่ผอมว่านั้นก็ดาย
แม่น ก็คือ อั่นยังคือเป็นผู้สาวนี่เนาะ
ยัง
บ่าวศิรัต
โดยแม่นแหละ
อา หน้าตาเพิ่นก็ อะ แจ่มใสทุกคนเลย
โดย
อืม แล้ว อ่า ทางสาวลัดดามีคิดแบบว่าสิวางแผนไปหาเงินทางใดอยู่บ่
ก็ตอนแรกก็คิดอยู่หั้นนะว่ารอให้ลูกใหญ่จักหน่อยก่อนจั่งสิไปหาเงินอยู่ไทยหั้นนะ
อืมคำ
อื
พอได้เลี้ยง
ว่าลูกใหญ่นี่ใหญ่อยู่ในระดับใดเนาะ
มโดยๆ
ลูกมัน
ประมาณปีปลายหรือว่าสองปีประมาณนี้แหละ จั่งสิปะไว้นำแม่หั้นนะ
อืม อ๋อ ก็คือบ่ได้เอาไปนำ
โดยๆ
แม่น
อ
อื
ื
มโดย
ม
ๆ
ก็สิฝากไว้ทางเฒ่าแม่เพิ่นเลี้ยงเบิ่งแหล้วเนาะ
แม่น
ทางสาวลัดดาก็สิไปหาเงิน อ่ะ ก็ส่งมาให้ลูกหั้นแหละ
แม่น
อ่า
โดย
โดยโดยโดย
อืม เรื่อง อั่น สร้างครอบครัวนี่ยังบ่ทันคิดบ่
แม่น ก็ยังบ่ทันคิดตอนนี้เนาะ
อืม โจะไว้ก่อนเนาะ อา
โดย
ก็คือตอนนี้ก็คือสิเบิ่งแต่ลูกเนาะ
แม่นแม่น
อา เอาลูกเป็นหลักว่าซั้นนะทุกคนเลย
โดย
แล้วทาง อั่น พ่อแม่ของสาวลัดดานี่เพิ่นได้ค้าขายหยังอยู่บ่
บ่ บ่ได้ค้าขายอิหยัง
อื ม ก็คือเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
แม่น
อา โดย ๆ
ก็ถือ อั่น ธุรกิจในเรือนนี่ก็ยังบ่ทันมีหยังเนาะ
บ่มีหยังเลย
อ๋อ อะ แบบแล้วสาวลัดดานี่
โดย
สมมุติว่าในวันข้างหน้าเนาะ แล้วก็สามารถมีเงินซะสักก้อนหนึ่งเนาะ
โดย
แบบ อ่า สิเอามาลงทุนเฮ็ดหยังบ่เป็น อั่น รายได้เข้าเรือนเราแต่ละมื้อ
อ๋อ ก็ตอนแรกก็วางแผนว่าเรือนเราอยู่ อั่น ติดริมทางเนาะ
โดย
ก็คิดว่าจะเปิดร้านขายเผอหรือว่าขายก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ
โดย
อ๋อ
อ๋อโดย ๆ ก็คืออันนี้คิดไว้ซื่อเนาะ
แม่น คิดไว้หั้นนะ
อาโดยๆ
ก็ถ้าถามว่าขายนี่ก็เป็นทำเลดีเนาะ เพราะว่าร้านเป็นแคมทาง
แม่นๆเรือนเพิ่นอยู่แคม
แม่น
อืม
ทางเนาะ มันน่าสิแบบว่า
โดย
เพราะว่า
ลูกค้าไปมา น่า
โดย
ร้านขายเฝอนำบ้านเราก็บ่ค่อยมีปานใดหั้นนะ
สิแว่ โดย ๆ แม่นอืม
อ่าถ้าเปิดก็ทรงน่าสิขายดีหั้นแหละ ว่าง่ายก็ดาย
โดย
โดย คันมีเงิน
อืม
คันมีทุนเนาะสักก้อนหนึ่ง
แม่นแม่น
ก็สิเปิดร้านขายเฝอ
คำว่างบประมาณอั่น เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวใช้งบประมาณใดรู้อยู่บ่
บ่รู้
อื ม
แต่เราก็ถ้าเรามีเราก็ต้องสร้างไว้ก่อนเนาะเราก็
โดย
อืม
โดย
ทยอยทยอยอันนั้นหั้นนะ
โดยแม่น
เอาเล็กๆน้อยๆไปก่อนเนาะ
แม่นแม่น
ทยอยซื้อเนาะ อา
แม่น
เผื่อว่าอนาคตลูกเราเนาะ
โดย
อา เพิ่นใหญ่มาเพิ่นสิได้บ่ บ่ต้องลำบาก
แม่น
เดี๋ยวใหม่ก็เพิ่นอ่า
อืม
ใหญ่ขึ้นมาก็สิมีงานเฮ็ดเป็นของตัวเองเลยนะเพิ่นก็
แม่น
อ่า
โดย ๆ อืม
นั่นแหละก็ได้เนาะเพิ่นก็ได้ อืม
ก็คือ อั่น ที่แรกบ่รู้ว่าทางสาวลัดดานี่นะมีลูกเนาะ
โดย
ก็เบิ่งก็บ่คือเนาะ
คือว่า แม่น ๆ เบิ่งเพิ่น
อ่าเข้ามาในมื้อนี้คิดว่าเพิ่นเนาะ
บ่คือแม่ลูกอ่อนหั้นนะทุกคน
คิดว่าเพิ่นสิมาสัมภาษณ์ว่าอ่า เปิดใจหาคู่หาหยังเนาะ
โดย ๆ
ก็บ่คิดว่าเพิ่นน่ะมีลูกติดอยู่คนหนึ่งเนาะก็
โดย
อ่า พอเข้ามาสัมภาษณ์แล้วรู้ความจริงก็อ่า
โดย
เพิ่นก็เป็นสาวแม่ลูกอ่อนเนาะ
แม่น
อ่า แต่บ่แม่นว่ามื้อนี้บ่ได้มาเปิดใจหาคู่เนาะ
แม่น
อ่า
โด
ก็บริษัทเองก็คิดว่าเพิ่นสิเปิดใจหาคู่จั่งซี้
ย
แต่ว่า อ่า ถ้าสมมุติเนาะมีอั่นเฒ่าแก่หรือว่าหนุ่มอ่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะว่าแล้วก็อยากเอื้อนมือยื่นมือเข้ามาช่วยทั้งอ่าค่าเลี้ยงลูกของน้องอ่าสาวลัดดาว่าแล้วก็ได้
โดย โดย
อ่าสาวลัดดาก็สิรับนำเพิ่นอยู่บ่หรือว่าแนวใด
โดยก็แล้วแต่เพิ่นหั้นนะเนาะเพิ่นเต็มใจเดะเนาะ
อ๋อ
โดย ๆ
ลมแรงขนาดเนาะ
เออลมแรงอีหลีทุกคนเลย
ลมแรงพี่น้องเอ้ย
ป๊าเตอเนาะ
อืม
โดย ๆ ป๊าเตอ
ตอนนี้ก็หน้าหนาวเนาะ
อันนี้ก็คืออยู่เรือนของสาวลัดดาเองเนาะ
โดย
อา โดย ๆ ลมแรงจ้ำทุกคนเลย ก็คือแล้วแต่เพิ่นเนาะ
แต่
โดย
อืม ถ้าเพิ่นอ่าเต็มใจยื่นมือเข้ามาก็ทางสาวลัดดาก็เต็มใจยื่นมือรับเอาเนาะว่าแล้วก็ได้
อืมค่ะ
โดย
เออโดย
ก็บ่แน่เนาะว่าแล้วก็อ่า
ๆ ๆ
โดย
ช่วยเหลือเด็กน้อยดอกบ่แม่นอ่าสิมาช่วยเหลือหยังต่างๆดอกเนาะก็
โดย
โดย ก็คือสมมุติเนาะ
มามาช่วย
สมมุติว่า อา มีผู้ใหญ่หรือว่า อั่น หนุ่มหนุ่มเราอยาก อ่า ทักเข้ามา รู้จัก ทำความรู้จักกันไว้ก่อนหั้นนะ
โดย
มาโอ้มาลมแบบในฐานะแบบว่าน้องนุ่งแบบนี้ ทางสาวลัดดาสิว่าจั่งใดเนาะ
ก็บ่ อือ อันนั้นได้หั้นนะคุยได้
อืม ก็คือคุยได้เนาะ
แต่ว่ายัง แม่น
แต่บ่ได้คุยแบบว่าอ่าตกลงกันแบบบ่าวสาวเนาะ
โดย ๆ
แม่น
โดย ก็คือลมกันแบบ
ถ้าคุยไปก่อนแบบว่าแบบหมู่แบบอ้ายแบบน้องหรือแบบพ่อรักแม่รักก็ว่ากันไปเนาะ
โดย
แม่นแม่น
อื
โดย ๆ อื
ม แต่สิเข้ามาอบรมแบบว่าเออข้อยมักเจ้าจั่งซั้นจั่งซี้ก็ยังบ่ได้เนาะเวลานี้
ม โจะไว้ก่อนเนาะ
แม่นโจะไว้ก่อน
อา มีแต่ว่าเราสิมา อั่น มื้อใดคันว่าเพิ่นเปิดใจเนาะ ก็อาจสิมาพ้อเพิ่นอีกอยู่ดอกทุกคนเลย
โดย
อื
แม่น
ม ช่วงนี้ก็มาแจ้งข่าวไว้ล่วงหน้าเนาะ พอหาหนุ่มโสดเราจะอ่ามีลุ้นรอท่ามื้อนั้นหั้นแหละ
โดย ๆ โดย
โดย
มื้อที่สาวลัดดาสิได้เปิดใจอ่าเอาคนเข้ามาดูแลเนาะว่าแล้วก็
แม่น ก็มาเติมเต็มในชีวิตหั้นแหละเนาะ
อืม
โดย
อา สิได้สร้างครอบครัวไปนำกันทุกคนเลย
โดย
อ่า จั่งใดบ่าวศิรัตมื้อนี้
ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็เพิ่นก็
โดย
อ่าเป็นสามีลูกอ่อน ซึ่งบ่าวสิลัดกับสาวน้อยนี่ก็มาก็ก็มาถามเรื่องราวนี่แหละอ่าว่าเพิ่นน่ะสิมีแววแบบว่าอ่าเปิดอกเปิดใจแล้วบ่หั้นนะ
โดยโดย
ก็เลยมาถามเบิ่งแต่ก็ยังคือเก่าเนาะ
โดย
โดย
อ่าก็รอให้ลูกใหญ่จักหน่อยเพิ่นน่ะ
แม่น
อ่าก็อดใจรอเนาะหนุ่มคนใดแบบอ่า
โดย
แต่ก็อ่าสามารถจับจองจ้องไว้ก่อนได้เนาะ
โดย
โดย
อืมว่าแล้วก็จองไว้ได้ก็อ่าแบบถ้าสมมุติว่าอ่าสาวลัดดาเปิดใจมื้อใดก็สามารถอ่าเข้ามาโอ้ลมกันได้ อืมแต่ช่วงนี้ก็ขอโจะไว้ก่อนว่าแล้วก็
โดยแล้วก็ เราจั่งว่ากันอีกทีเนาะ อา
โดย
โดยอ่า
ก็โอเคเนาะ
มื้อนี้เนาะ รบกวนเวลาเพิ่นก็หลายเดะ
โดย
โดย โดยแม่นแหละ
ก็มีแต่สิขอตัวกลับก่อนเนาะหรือว่าจบคลิปเพียงส่ำนี้อ่า
โดย
โดย
หรือว่าคลิปหน้าอาจสิมามื้ออันเพิ่นนั้นได้เปิดใจพู้นแหละ
โดยแม่
อ่า
น ๆ อา
หนุ่มๆก็รอฟังข่าวดีมื้อนั้นเนาะ
โดย
อ่าโอเคเนาะมื้อนี้ก็สิบ่รบกวนทางงานสารดาหลายก็มื้อนี้บ่าวเสียกับสาวน้อยก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อมื้อนี้ก็โดย
โดย
โดย
สบายด
สำบายด
โดยสบายีดี
ี ก็โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซึ่งบ่าวศิลาเนาะก็ได้มากับสาวน้อยอินดี้ในมื้อนี้ก็ได้ก็คือเข้าไปถามทางอ่าสาวลัดดาเพิ่นนั่นเนาะเป็นแม่ฮ้างหรือว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวแหละพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็ได้เลิกลากับอันว่าง่ายๆตรงๆก็คือผัวเพิ่นแหละเนาะก็คืออันทั้งอ่าผัวเพิ่นนั่นแหละอ่าเป็นคนออกจากชีวิตสาวลัดดาไปเนาะแต่ก็สาเหตุบ่ฮู้เนาะว่าเป็นญ้อนหยังพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็ได้ออกไปก็คือในใจเพิ่นก็มีแต่อยากเลิกอยากลาเนาะซึ่งสาวลัดดาก็อ่าห้ามไว้บ่อยู่พ่อพี่น้องเอ้ยก็คือต้องปล่อยไปนั่นแหละ ก็คือใจเพิ่นอยากไปแล้วก็ต้องปล่อยเนาะว่าแล้วก็ได้อ่าเพิ่นก็เลยจำเป็นอ่าทุกมื้อนี้ก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะแม่ลูกอ่อนนี่แหละลูกก็ได้อยู่ประมาณสองเดือนเพิ่นว่าก็ยังน้อยอยู่เนาะก็ยังบ่ถึงขั้นว่าอ่ากินข้าวกินน้ำได้พ่อพี่น้องก็มีแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็กินอ่าทางนมแม่เนาะอ่าเรื่องการเลี้ยงช่อยก็มีแต่ทางทาพ่อทาแม่ของเพิ่นเนาะก็มื้อนี้อ่าเลี้ยงเบิ่งแต่ทางว่าทางพ่อของอันหรือว่าผัวของสาวลัดดาผัวที่เลิกลาไปแล้วเนาะก็เพิ่นก็บ่ได้รับรู้หยัง อ่ะว่าง่ายๆก็เพิ่นบ่อยากรับรู้แล้วก็บ่อยากช่วยเรื่องหยังต่างๆเนาะเอาง่ายๆก็คือเลิกราก็คือตัดขาดกันไปเลยว่าซั่นซะอ่ะวันนี้ก็เรื่องราวเพิ่นก็เพิ่นก็อ่าได้บอกเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะว่าที่ไปที่มาของเพิ่นเป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าโอเคเนาะมื้อนี้บริษัทก็อ่าสิขอตัวกลับก่อนว่าซั่นซะอ่าอากาศก็หนาวช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็รักษาสุขภาพด้วยเด้ออ่า FC ของบริษัททุกคนเนาะอ่ะโอเคพี่น้องมื้อนี้บริษัทขอกล่าวคำว่าสบายดี